Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักรายเดือนของคนโสดแล้วนะคะ เราจะพยากรณ์จนครบทั้ง สิบสอง ราศีและแยกคลิปด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีอะไร หรือลัคนาราศีอะไรสามารถฟังคลิปนี้ได้ เป็นดวงรายเดือนในช่วงของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกณฑ์รักไหนจะเกิดขึ้นกับคุณ หัวใจคุณรอรักเก่า สามราศีปรากฏขึ้นเด่นๆค่ะ ถ้าปรารถนาในเกณฑ์รักใหม่ หก ราศีที่มีโอกาสโคจรมาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ให้กับคุณ มาแน่นอนค่ะ สำหรับความรักคนโสดและคนรอรักใหม่นะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ในความรักรายเดือนแล้วนะคะ หัวใจคนโสดเจ้าขา วันนี้เราจะมาว่ากันว่า พลังงานความรักราศีเก่า บางทีคุณก็รอคอยรอคอยเนอะ เขาจะกลับมาไหม บางคนก็บอกไม่ละค่ะ ไปรักใหม่เลยเดี๋ยวจัดให้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูจะเก่าจะใหม่ เราต้องมาดูพื้นดวงของคุณกันก่อนนะคะ ชาวราศีเมษ และคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีเมษฟังไปด้วยกันได้นะคะ กับเรื่องราวเกี่ยวกับดวงความรักรายเดือนเบิกบานใจเข้าไว้ค่ะ พื้นดวงของชาวราศีเมษในเดือนเจ็ดกรกฎานี้ต้องยอมรับว่าเขาเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันเป็นความฝันหนึ่งของการมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ คุณยังมองและปรารถนาความรัก แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอยากให้สมปรารถนา อยากรักใคร แล้วก็คบยาวๆไปเลย ไม่อยากรักรักเลิกเลิก ไม่อยากที่จะรักแล้วมาเลิกในวันที่เราอายุเยอะเกินไปนะคะ อยากคบ มันก็อยาก ใครๆก็อยากแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในความปรารถนานั้น แต่ความเป็นจริงแล้วคุณก็รู้ดีว่าความรักเนี่ย มันเหมือนเราต่างที่มา เขาก็มาจากจุดหนึ่ง เราก็มาจากจุดหนึ่ง มันก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน แต่คุณก็จะตัดสินใจและเลือกคนที่ดีที่สุด และคุณจะยอมรับว่าการตัดสินใจของคุณถือเป็นที่สิ้นสุด ถ้าคุณเลือกใครแล้วคุณก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด เพื่อให้ความรักเนี่ยประคับประคองไปให้ดีที่สุด ก็ถือว่าดีค่ะ ยอดเยี่ยม เมื่อเข้าใจแบบนี้มันทำให้เรารู้ว่า เมื่อเราตัดสินใจแล้ว การที่เราจะมานั่งเสียใจแล้วมีคำพูดที่ว่า รู้แบบนี้ไม่เลือกเขาดีกว่า มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณมองว่าคุณชัดเจนที่สุดในการเลือกแล้ว ก็ดีใจมากๆนะคะ ถ้าคุณมีความคิดที่มั่นอกมั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจดีค่ะ เราจะได้เต็มที่กับความสัมพันธ์แล้วก็ทนุถนอมนั้นนะคะ เมื่อพื้นดวงของคุณเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะมีรักค่ะ ต่อให้มีใครเข้ามา เกินกว่าหนึ่งคน คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ศึกษาให้แน่ใจที่สุด ใครทนรอได้รอ ใครรู้สึกอยากคุยกับคุณไปนานๆเรียนรู้ไม่เร่งรัดไม่รีบร้อน คนคนนั้นอาจจะมีสิทธิ์ชนะใจคุณได้ ทีนี้เรามาดูเกณฑ์รักเก่ากันบ้าง คนที่ปรารถนาในเกณฑ์รักเก่า ก็ยังคงรู้สึกห่วงหาอาทรเนาะ ยังคงรู้สึกอยากจะผูกพันกับความสัมพันธ์นั้น สามราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าขึ้นอยู่ในใจของคุณหรือเป็นคนที่คุณรอคอย เรามาดูกันว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ สามพลังงานราศีนี้ค่อนข้างเด่นในหัวใจในความเป็นรักเก่านะคะ แล้วถ้าคุณถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาและคุณจะได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกนะคะ ก่อนอื่นต้องยอมรับว่าคนที่มีปัญหาอาจจะเป็นที่ตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้คำว่า อืม เป็นคนทำให้ความรักพังด้วยหรือเปล่า อดีตคนรักเก่าของคุณ หรือเป็นคนที่จัดสรรเวลาไม่ได้ เป็นคนที่มีเหตุแห่งปัญหาทำให้ความสัมพันธ์อับปางลง แล้วถ้าคุณรอเขาคนนั้นน่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะไปโน้มน้าวไปเร่งรัดหรือไปง้อเขาได้เลย เพราะเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง อยากไปไปอยากอยู่อยู่อยากจบจบ เขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ และเขาก็โฟกัสที่ เอ่อ ต้องใช้คำว่าโฟกัสที่ดวงชะตาของเขาเป็นหลัก เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง การที่คุณน่ะปรารถนาจะให้เขากลับมา เขายังไม่มีโมเมนต์หรือความรู้สึกอยากกลับมาหาคุณเลย แต่ถ้าเออมาคุยกันนานๆคุยกันที หรือทักกันหรือบังเอิญเจอกัน อันเนี้ยมันสามารถเป็นเหตุและผลในการเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าคุณปรารถนาในความรัก มันเป็นเพียงแค่ความต้องการของคุณเท่านั้น ไม่ใช่ความต้องการของเขาเลย เมื่อมันเป็นแบบนั้น คุณพร้อมไหมล่ะ พร้อมที่จะรอต่อไปเรื่อยๆไหม แต่อยากจะบอกว่าคนที่เจอคลิปความรักนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอความรัก หรือจะรอได้นะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอดวงชะตาของตัวเอง คลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆเท่านั้น แต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณจะรอไม่ว่ากัน แต่คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ และเขาก็ไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยน เขาก็ยังเป็นตัวของเขาเอง ดังนั้นการกลับมาเป็นแค่เพียงเพื่อน หรือคุยกันเพียงผิวเผิน ตรงนี้มันน่าจะเหมาะกับคู่ของคุณหรือเปล่า มันอาจจะสิ้นวาสนาต่อกันแล้วหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าคุณลองดูดูแล้วกันนะคะ และในวันที่เขากลับมาถามใจตัวเองอีกครั้ง คุณแน่ใจเหรอว่าเขาจะไม่ทำให้ความรักมันจบไป เหมือนที่เขาเคยทำให้มันเกิดขึ้นในอดีต ถ้าคุณไม่สบายใจ รอก็เพราะตัดไม่ขาด แต่พอเขากลับมาก็ไม่สบายใจ คุณต้องนิ่งและตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็พักใจค่ะ เพื่อที่จะได้ทบทวนอีกครั้งว่าเราจะเสี่ยงกับรักเก่าหรือเราจะไปลุ้นกับรักใหม่ นี่คือพลังงานของเกณฑ์รักเก่าค่ะ เราไปต่อนะคะ เราไปเข้าสู่โหมดของพลังงานเกณฑ์รักใหม่กันบ้างนะคะ รักใหม่ดังต่อไปนี้นะคะ คือความรักที่อยู่ในเกณฑ์หกราศีดังต่อไปนี้ หกราศีที่เป็นความรักใหม่ได้แก่ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ หกราศีคือเกณฑ์พลังงานรักใหม่ ซึ่งหกเกณฑ์เนี้ย หกราศีเนี้ยอาจจะเป็นคนที่ณเวลานี้คุณอาจจะมีเรื่องราวการสื่อสารกันอยู่ มีโมเมนต์ในการพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่นะคะ และบางครั้งก็อาจจะเข้ามาได้ในอนาคต โมเมนต์ในการเจอกัน ภาพความทรงจำที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน อาจจะมาจากเหตุผลของการแนะนำนะคะ เขาเรียกคุณอาจจะมีคนกลาง พ่อสื่อแม่สื่อนำพาให้เกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือสองการเดินทางไกล การเดินทางไกลของคุณเช่น การไปต่อในต่างประเทศ ทำงานก็ตามเรียนก็ตาม หรือ คุณได้เดินทางไกลอีกครั้ง คุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าบ้านเกิดเมืองนอน คุณไปหลายๆประเทศหรือบางทีคุณก็อาจจะพบรักชาวต่างชาติในประเทศไทย นั่นหมายถึงดวงจรการเดินทางนะคะ มักจะเกิดขึ้น อาจจะเป็นทั้งคู่ต่างคนต่างเดินทางมาเจอกัน หรือเขาเป็นฝ่ายเดินทาง หรือคุณเป็นฝ่ายเดินทางแล้วมาเจอกัน มันจะเป็นสองเกณฑ์เด่นๆในคลิปนี้คือมีคนกลางแนะนำให้คุณได้ลองคุยกัน กับการเดินทางนำพาความรักค่ะ แต่ถ้าถามว่าพลังงานความรักครั้งนี้เป็นพลังงานความรักที่ดีหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าใครมีความรักก็ถือว่าเป็นความโชคดีบางอย่างที่เราได้แชร์ความรู้สึกนะคะ อย่าไปคิดว่ามันจะต้องดีหรือไม่ดี อย่าลืมว่าอนาคตไม่มีใครที่จะสามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน อนาคตเป็นเรื่องของคนสองคนจะจับมือกันนะคะ ถ้าคุณพบเจอความรักที่ดี คุณแค่เปิดใจ ถ้าวันใดมันไม่ใช่ มันก็ถึงเกณฑ์สิ้นสุด มันคืออดีตของความสัมพันธ์ เห็นคุณพร้อมๆแบบนี้นะจ๊ะ คนโสดจ๋า ใช่ว่าคุณจะไม่กลัวความรักเนาะ เพราะว่าความรักครั้งนี้เป็น เป็นเกณฑ์ความรักใหม่เลยที่ไม่ใช่คนเก่า มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วคุณก็ค่อนข้างจะเซฟตัวเองมีความประหม่านะคะ ดังนั้นมันจะเป็นอารมณ์ของการคบหาแบบเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยศึกษาดูใจนะคะ ใช่หรือไม่ใช่เพื่อตอบโจทย์ตัวเอง ดังนั้นเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้มากกว่าที่จะตัดสินใจ ดวงของคุณมีเสน่ห์ มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามามากกว่าหนึ่งค่ะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะยืดยาวไหม จะเป็นการพูดคุยค่ะ แต่อย่างน้อยจะคุยกันน่ะ ประมาณสักสองเดือน ถ้าเจอเดือนนี้ก็บวกลบไปเดือนนี้กับเดือนหน้า ก็จะมีเกณฑ์ตัดสินใจได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คือต่อให้คุณเรียนรู้คนก็ประมาณเนี้ย ประมาณสองเดือน สามเดือนนะคะ นานสุดก็ไม่เกินสี่เดือนที่คุณจะตัดสินใจเลือกใคร แต่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนในครานี้นะคะ แล้วถ้าถามว่าหน้าที่การงานเขาเป็นอย่างไร หน้าที่การงานเขาอ่ะ อืม ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาบนหน้าไพ่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาบนตำแหน่งดวงของเขาคือความเจิดจรัส คือความโดดเด่นในรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ อ่า เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ดี เป็นคนที่ ที่มีโง่เฮงที่ดี เขาเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ดี หล่อสวยน่ารักหวานแล้วแต่สไตล์ของคุณที่จะจับพลัดจับผลูคู่บุญกันนะคะ เป็นคนที่มีภาพลักษณ์ มีรูปร่าง มีเขาเรียกว่าพอมองเห็นแล้วสะดุดตา เป็นที่น่าภูมิใจในการควงแขนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกำลังเริ่มต้นอยู่กับช่วงเวลาของการเปลี่ยนดวงงานด้วยนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ เป็นจุดที่กำลังเป็นรอยต่อของการโยกงาน เปลี่ยนงาน เป็นรอยต่อของการตัดสินใจใหญ่เกี่ยวกับดวงงาน น่าจะเป็นช่วงเวลานี้นะคะ หรือช่วงเวลาที่กำลังจะเริ่มต้นเกี่ยวกับดวงงานอะไรใหม่ๆ หรือการลงทุนส่วนตัวอะไรใหม่ๆ ดังนั้นพลังงานดวงการงานไม่เด่นเท่ากับภาพลักษณ์ เอ่อ การ การควงแขน การออกงาน การดูดีดูดีอารมณ์ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ น่าจะเป็นช่วงวัยกำลังทำมาหากิน วัยที่หาเงินเก่ง วัยที่มองเห็นในเรื่องของการ หางานหลายๆช่องทางนะคู่ของคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกเป็นคนใช้เงินเก่งด้วยพอสมควร การใช้เงินเก่งมันก็จะมีสองแบบ ใช้เงินเก่งแบบโอ้โห เติมเต็มความสุข กับใช้เงินเก่งเพื่อสร้างอนาคตนะนะคะ ก็แล้วแต่คู่บุญของคุณเช่นเดียวกันนะ ถ้าถามว่าคุณจะเลือกได้ภายในเดือนสองเดือนไหม น่าจะมากกว่าสองเดือน สองเดือนสามเดือนละค่ะ เพราะว่า ดวงครานี้ของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ความรักมากกว่าหนึ่งนะคะ อมเพียงให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในตัวเขาคือเป็นคนที่ชอบของกินดีๆ ชอบทานของอร่อย เป็นคนที่ in love ไกลแค่ไหนก็จะกิน เทรนไหนมีตรงไหนเขาก็ไป เป็นคนที่เลือกของกิน กินของอร่อย และเป็นคนที่จะเปย์นะคะ ไม่เปย์แก้แหวนเงินทองหรอกค่ะ จะเปย์เกี่ยวกับเรื่องของอร่อยของกินอะไรแบบนี้ให้กับคุณ อาจจะเป็นคนที่มีน้ำมีนวลหน่อยนะคะ เป็นลักษณะของเขานะคะ ภาพลักษณ์ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ มันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะในการพยากรณ์ดวงรายเดือนสำหรับความรักคนโสดนะคะชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอมากกว่านี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครเจอตรงตามนี้ลองศึกษาดูใจดูค่ะและอย่ากลายเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนมากนักอย่าไปคิดอย่าไปกังวลนะคะเพราะว่าคุณมีความกดดันว่าอยากคบใครแล้วคบจริงจังแต่บางครั้งเนี่ย เราจริงจังเขาจริงจังในการจุดเริ่มต้นที่สตาร์ทแต่พอผ่านไปเนี่ยบางทีมันก็จะมีบทบาทนิสัยของเราที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมเขาก็มีธรรมชาตินะดั้งเดิมของเขาเหมือนกันภาษาไทยบ้านๆเขาเรียกว่าสันดานอะเออพอพอความพอการสร้างภาพมันหมดไปช่วงโปรมันหมดไปมันก็จะมีนิสัยที่เป็นธรรมชาติแท้ๆซึ่งคนที่จะรู้มากที่สุดก็คงจะเป็นครอบครัวเราเขาก็จะได้รับรู้เช่นเดียวกันและถึงเวลานั้นก็คือการปรับเข้าหากันอย่างแท้จริงค่ะดังนั้นก็ทำทุกวันให้มีความสุขแล้วกัน นี่คือการพยากรณ์ดวงรายเดือนถ้าใครรู้สึกว่าเออถูกจริตถูกจิตถูกใจนะคะสามารถแชร์หรือว่าแชร์เป็นค่าครูนะคะหรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักพยากรณ์สนับสนุนช่องนะคะหรืออยากจะปันบุญผู้เฒ่าอาหารอาหารผู้สูงวัยนะคะก็มีในรายละเอียดนี้นะคะสนใจดูดวงสนใจคู่มือตำราดูดวงเอาไปศึกษานะคะรวมถึงการเรียนไพ่ยิปซีผสมศาสตร์นะและเราก็จะมีการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทยในและโหราศาสตร์ต่างประเทศด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้ช่องชุมชนของ YouTube เราจะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการดูดวงแบบ special นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วก็ไปดูโพสต์ในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะมีความสุขมากๆแล้วมันก็จะผ่านไปในเดือนนี้และคุณก็จะมีเกณฑ์พบเจอความรักที่เป็นคู่ของเราส่วนใครก็ตามที่เจอแล้วยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะฝากกดติดตาม